อย่างเดี๋ยวนี้ จะกิน มันก็กินอย่างเกินธรรมชาติต้องการ จะนุ่งจะห่มมันก็นุ่งห่ม อย่างที่เกินธรรมชาติต้องการ หรือว่ากลับตรงกันข้ามไปจากที่ธรรมชาติต้องการ เดี๋ยวนี้เขาหลอกให้ผู้หญิงแต่งตัวอย่างที่เรียกว่า ธรรมชาติไม่ต้องการ คือไม่ได้ปกปิดในสิ่งที่ควรจะปกปิดป้องกันหนาวร้อนหรืออะไรอย่างถูกต้อง ไปเป็นเหยื่อของกิเลส ต้องการจะยั่ว ให้เกิดกิเลสแก่กันและกันมากขึ้นอย่างนี้มันเดินไกลไปจากความต้องการของธรรมชาติ ก็เรียกว่าทำผิด แต่เขาว่าทำถูก แล้วเรียกมันว่าเป็นความเจริญ ทั้งความเจริญนั้นเป็นไฟขึ้นมา แล้วจะเรียกว่าความเจริญที่ถูกต้อง ได้ยังไงกัน มันก็เป็นเรื่องความเจริญรกรุงรังไปด้วยกิเลส ก็ มีปัญหาเกิดขึ้นมาเพราะเหตุนี้ ที่การอยู่อาศัยก็เหมือนกันนะมันทำเกินจำเป็นที่อยู่ที่อาศัยทำเกินจำเป็น ก็เกิดทำผิดเรื่อง กินเรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่องอยู่อาศัยแล้วมันเกิดโรคแปลกๆออกมาเกินจำเป็น ให้อยู่ยามันก็เฟ้อเหลือเฟือ เป็นในทางเกินจำเป็น ในที่สุดก็มีความทุกข์ เพิ่มขึ้น เพิ่มมากขึ้นเท่ากับความเจริญ ความเจริญมากขึ้นเท่าไรความทุกข์แปลกๆใหม่มันเกิดขึ้นเท่านั้น ขอให้ไปมองดูในข้อนี้กันให้มาก